สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน สอนะคะ วันนี้นะคะนิดพามาชมบรรยากาศสวนนะคะ ค่ะ ก็มาดูงานด้วยแล้วก็มาชมสวนด้วยนะคะ มาชมนะคะวันนี้พามาชมสวนอะไรวันนี้นะคะ ค่ะ มาดูหน้างานลงดินนะคะ แล้วก็มาชมสวนด้วยนะคะ นี่จะเป็นสวนแตงของคุณยายนะคะ ค่ะ สวยนะคะ นี่จะกลับกล้องให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ สวนแตงนะคะกำลังได้ผลนะคะ ได้ผลผลิตนะคะกำลังจะเก็บนะคะ เดี๋ยวนี้พามาชมนะคะ สวยงามอืมค่ะนี่ค่ะอ๋อค่ะ เยอะมากเลยนะคะสวนแตงนะคะนี่พามาชมนะคะอ๋ออันนี้กำลังเลยนะคะเห็นไหมอันนี้เก็บได้เลยนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ขยันมากจริงๆนะคะ คุณยายนะคะ นี่ก็มาดูหน้างานนะคะ ลงดินก็เลยถือโอกาสมาพามาชมสวนด้วยนะคะ สวนแตงนะคะกำลังนะคะกำลังกำลังจะเก็บขายนะคะนี่ว่าเนาะเห็นไหมเยอะมากเลยนะคะ จะพาชมนะคะ ฝั่งฝั่งนี้ก็มีนะคะสองฝั่งนะคะอ๋อจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่นะคะ อันนี้รุ่นจะเก็บขายแล้วนะคะค่ะ อันนั้นก็เป็นรุ่นเล็กนะคะ อีกรุ่นหนึ่งทำไว้ได้ดีมากเลยนะคะทำเป็นร่องแล้วก็มีผ้ายางคลุมนะคะ จะไม่ได้ถอนหญ้านะคะ แล้วก็ทำเป็นตาข่ายนะคะค่ะทำเชือกขึงเป็นตาข่ายให้แตงนะคะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะทำเป็นอาชีพนะคะ คุณยายนะคะค่ะ จะทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นปลูกเป็นรุ่นไป อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่จะเก็บขายแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะคะ เห็นไหมค่ะ อันนี้ก็จะรุ่นรองลงมาหน่อยนะคะ แตงก็ยังเล็กอยู่นะคะค่ะปลูกแตงก็ไม่นานนะคะ ประมาณสี่สิบห้าวันนะคะ คุณยายว่านะคะ คุณตากับคุณยายขยันมากเลยนะคะ นี่ก็มาชมหน้างานนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาชมสวนแตงนะคะค่ะ มันจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะคะ รุ่นแรกที่นิดให้ชมก็จะใหญ่แล้วค่ะ ติดผลใหญ่แล้วก็จะเก็บขายแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นรองลงมารองลงมานะคะ ถึงรุ่นเล็กๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอ้าวเดี๋ยวนะคะพาไปชมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ฝั่งนี้ เป็นบวบหรือเปล่า เป็นแตง อ๋อ เป็นแตงรุ่นเล็กนะคะ กำลังมัดนะคะ เจ้าของกำลัง อ๋อ ใช้วิธีมัดนะคะ มัดให้ติดตาข่ายนะคะ เพื่อได้จะได้เลื้อยขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะคะ จะเป็นรุ่นเล็ก เป็นรุ่น เป็นรุ่นไปนะคะ เก็บขายก็จะเป็นรุ่น เป็นรุ่น จะได้เก็บทัน ปลูกเป็นระยะระยะนะคะ วิธีปลูก ใช้ผ้ายางคลุมนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะคะ ที่นี่ถ่ายฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ ค่ะ เป็นรุ่น เป็นรุ่น เขาปลูกเป็นรุ่นกันนะคะ ค่ะ จากสอบถามนะคะ บอกว่าประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ปลูก ขยันมากจริงๆเลยนะคะ ทำรายได้แต่ละปีเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายเขาถนัดด้านนี้นะคะ ค่ะ วันนี้พามาชมสวนแตงนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ คุณยายมาแล้วนี่จะพาไปสัมภาษณ์นะคะ ว่าปลูกนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ยายจะมาทันไหมเนาะ หรือว่า โอ้โห แตงนะคะ ดูนะคะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะคะ จะส่องตามร่องนะคะ ดูผลแตงนะคะ ระบบนี้จะเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ค่ะ ระบบน้ำหยด ง่าย ง่ายต่อการเปิดน้ำให้นะคะ เป็นระบบน้ำหยดนี่ค่ะ มี นี่จะให้ชมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ให้ระบบน้ำหยดนะคะ สายยางนะคะ จะประหยัดนะคะ วิธีนี้จะประหยัดนะคะ ในการรดน้ำนะคะ จะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใช้ผ้ายางคลุมเลยนะคะ นี่ก็ว่าดีนะคะ ประหยัดน้ำด้วยนะคะเนาะ แตงจะเป็นรุ่นนะคะ สวยเนาะ ค่ะ นี่ก็ได้ยินแต่คุณยายพูดนะคะ ที่นี่ไปลงดินให้นะคะ แล้วก็มาดูหน้างานให้นะคะ ค่ะ ก็บอกว่ามาชมสวนแตงนะคะ นี่ก็วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมานะคะ เนื่องจากช่วงเช้าติดภารกิจนะคะ ค่ะ พาลูกสาวไปหาหมอนะคะ ที่สว่างช่วงบ่ายนะคะ นี่ก็เลยมาดูงานแล้วก็แวะมาชมสวนแตงคุณยายด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะคะ ค่ะนี่ก็จะพามาชมวิธีพันยอดนะคะ ของน้องเขานะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ วิธีพันยอดแตงนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เราปลูกระบบน้ำหยดนะคะ ใช้ผ้ายางคลุมนะคะ ระบบน้ำหยด น้ำก็จะไม่เปลืองนะคะ ไม่เปลืองน้ำนะคะ ค่ะ แต่ก็อาจจะลงทุนหน่อยนะคะ ซื้อตาข่ายแล้วก็ไม้ไผ่นะคะ ค่ะ นี่จะพามาชมนะคะ น้องเขาพันยอดนะคะ ค่ะ พันยอดติดตาข่ายนะคะ ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะมาชมวิธีการพันยอดนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะค่ะ หลังจากที่แตะแตงนะคะปลูกได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็พันยอดนะคะ จะใช้เชือกฟางนะคะ มัดแล้วก็มัดกับตาข่ายนะคะ ค่ะ น้องเขาบอกว่าประมาณเดือนกว่านะคะ ก็ติดดอกแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะพันยอดอย่างนี้น้องเขาบอกนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ระบบน้ำหยดนะคะ ระบบน้ำหยดแล้วก็คลุมผ้ายางนะคะ ค่ะก็วิธีปลูกก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่เรา ต้องดูแลรักษานะคะทำนุบำรุงแบบ ดูแลเหมือนลูกเลยนะคะ ค่ะ ก็ต้องขยันจริงๆนะคะเนาะแต่ว่าดีหน่อยระบบน้ำหยดแล้วก็ ใช้ผ้ายางคลุมหญ้านะคะ ก็จะได้จะได้ไม่ได้ถอนหญ้านะคะเนาะแต่ถอนก็ไม่เยอะนะคะ ใช้ระบบน้ำหยดนะคะปลูกแตงวันนี้นะคะ พาบุกสวนแตงนะคะ วันนี้นิดก็มาดูงานนะคะ ดูหน้างานแล้วก็ เลยมีโอกาสมาชมสวนแตงนะคะ ของคุณยายนะคะ ค่ะ สวยงามมากจริงๆนะคะ วิธีพันยอดนะคะปลูกก็ เดี๋ยวถามก่อน วิธีปลูกนี้เราต้องเอาอะไรรองใส่ขุมด้วยไหม
เอาปุ๋ยปุ๋ยพวกขี้วัวขี้ควายก็ได้
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้เอา อันนั้นปุ๋ยผสมน้ำแล้วก็มาใส่น้ำหยดเอา รดน้ำบ่อยๆ
อืม ปุ๋ยนี่เราใส่ในระบบน้ำหยดก็ได้
ใช่ปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีพวกยามันต้องมีหลายอย่าง
อืมค่ะ อืมค่อยศึกษาเนาะค่ะแบบว่า น้องเขาบอกว่าเวลาปลูกนะคะเราต้องใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ มาผสมตอน ตอนที่จะปลูกนะคะ ในหลุมนะคะ ก็จะได้สวยไม่งั้นก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีตามระบบสายยางนะคะค่ะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะนิดก็จะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้นิดพามาชมสวนแตงนะคะ หลังจากที่มาดูหน้างานนะคะ ลงดินแล้วก็พามาชมสวนแตงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ